สวัสดีครับจอข่าวเด่นนะครับ 17:43 นาทีวันนี้ตื่นทองราคาลดตั้งแต่เมื่อเช้าวันศุกร์ที่เมืองไทยนะครับเช้าวันนั้นลดลงไป600 บาทแล้วก็ rebound ขึ้นมา50 บาทวันหนึ่งวันเสาร์อีก50 บาท วันนี้ก็อีก50 บาทแต่ว่านับจากวันคืนวันพฤหัส เช้าวันศุกร์จนถึงวันนี้ราคาทองในบ้านเราลดไป450 บาท ถ้าเทียบ ตอนที่ราคาทองเคยขึ้นสูงสุดครับท่านผู้ชมฮะบาทละ 19,300 บาท ถึงวันนี้เนี่ยนะครับลดลงไปแล้ว 2,450 บาท เกิดอะไรขึ้นอย่างไรเนี่ยนะฮะรวมถึงสถานการณ์เรื่องการซื้อขายทองในตลาดทองแท้ๆผมจะพูดคุยกับกรรมการสมาคมค้าทองคำคุณหมอกฤษรัตน์หิรัญยศิริครับสวัสดีครับหมอฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ก็ต้องถามก่อนเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นแบบที่คนทั่วไปต้องถาม
ครับก็เป็นภาวะที่ทองจากต่างประเทศเนี่ยมีแรงเทขายเข้ามาโดยตลอดครับโดยในสัปดาห์นี้ข่าวที่สำคัญคือการที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น
ครับ
แต่ข่าวที่แข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยเป็นทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาที่เริ่มฟื้นตัวแต่ข่าวสำคัญกลายเป็นเรื่องของหนี้สาธารณะทางฝั่งยุโรปเนี่ยเช่นกรีกสเปนแล้วก็โปรตุเกสเริ่มมีปัญหา
ครับ
คราวนี้พอตรงนี้มีปัญหาเนี่ยเงินยูโรดอลลาร์เองก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์ทำให้นักลงทุนในระดับโลกเนี่ยระแวงแล้วก็กลัวหันไปถือครองดอลลาร์ในฐานะ safe haven จึงขายสินทรัพย์เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นน้ำมันทองคำหรือหุ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วง1สัปดาห์มาเนี้ย2วันเองครับ
ฮะ
เหตุเกิดในคืนวันพุธกับพฤหัสศุกร์
ครับ
ฉะนั้นตกเนี่ยทองคำตกกลับมาเนี่ยประมาณ 6% ในช่วง 2-3 วัน
ฮะ
นะครับโดยที่ต้นสัปดาห์ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดีดขึ้นไป60เหรียญ นะฮะ 50-60 เหรียญแล้วก็ตกกลับมาประมาณ 70-80 เหรียญ
ก็คือสวิงมาก
แกว่งมาก
แปรปรวนมากเราเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแต่สรุปที่บอกมาก็คือว่าตอนนี้เงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้น2เด้ง
ใช่ครับ ครับ
เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวด้วย
ครับ
ยุโรปอาจจะมีปัญหาด้วย
ใช่ครับ
2เด้งเลยทำให้เงินดอลลาร์แข็ง
ใช่
นักลงทุนเทขายอย่างอื่นหมดไปถือดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ครับ
หนึ่งในนั้นคือทองด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วเราคาดการณ์ได้ไหมว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนานเท่าไหร่ยังไง
คือต้องเรียนว่าภาวะที่ทองตกตรงนี้ต้องบอกว่าวิเคราะห์ได้ว่าจากปัจจัยพื้นฐานก่อนคุณสรยุทธ์ครับ ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็คือสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยจะทำให้ทองตก
ครับ
ซึ่งจริงเนี่ยทองเนี่ยเริ่มปรับตัวลดลงตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคมมาแล้ว จากระดับ 19,300 ค่อยๆลงมาตลอดนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงปลายปีเนี่ยก็ลงมาเหลือประมาณ 17,000 กว่า นะครับ
ฮะ
แล้วต้นปีก็มีการแกว่งตัวกลับขึ้นไป
ครับ
ได้แค่ 7 วัน 8 วัน แกว่งขึ้นไปแล้วก็กลับตกมาอีก
ครับ
คราวนี้ข่าวที่ตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นข่าวต่อเนื่องที่ทำให้ดอลลาร์แข็ง ข่าวแรกก็คือเรื่องของไม่ว่าจะเป็นดูไบที่มีปัญหาในช่วงเดือนธันวาคม
ดูไบเวิลด์
ถ้าเราจำได้
ฮะ
พอมาในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยข่าวเรื่องของจีนที่ออกมาที่จะควบคุมประกาศนโยบายการคลังที่จะต้องควบคุมการปล่อยกู้ต่างๆสินเชื่อต่างๆของธนาคารในจีน
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งรวมไปทั้งน้ำมันและก็ทองคำพอจีนออกมาพูดเนี่ยทองคำก็ร่วง
ครับ
20 เหรียญ นะครับพอพูดหยุดไป 3 วันทองคำก็ทำท่าจะขึ้นมาใหม่ ประธานาธิบดีโอบามาออกมาพูดซ้ำว่าจะเปลี่ยนนโยบายการคลังก็จะต้องควบคุมการปล่อยสินเชื่อของภาคธนาคารต่อ
ครับ
ตรงนี้ก็พอโอบามามาพูดก็ร่วงอีก 40 เหรียญ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า
อ่อนไหวเหลือเกินทองเนี่ย
มันไปตามค่าเงินดอลลาร์ครับเพราะว่าทองคำตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการซื้อขายเพื่อการลงทุนแล้วทองคำในระดับโลกเนี่ยเขาเอามาป้องกันความเสี่ยงกับค่าเงินดอลลาร์
มันไม่เป็นไปอย่างทฤษฎีเดิมเหรอฮะ
ครับ
คุณหมอฮะว่าอะไรที่ไม่แน่นอนเอาทองไว้ก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเหรอ
เป็นอย่างนั้นครับแต่ว่าตอนนี้พอมัน ตอนนี้มันกลายเป็นว่าตอนนี้ต้องเข้าใจว่า safe haven มี2อัน คือเงิน US ดอลลาร์กับทองคำ
ฮะ
คราวนี้ถ้าเกิด
คือถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยดอลลาร์นี่กลายเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กลับมาเป็น
เป็นพระเอก
สวรรค์อีกแล้วนะฮะ
เป็นพระเอก ใช่เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจดอลลาร์กลับมาดีนะฮะนโยบายการคลังเริ่มเอื้อประเทศอื่นเริ่มเดี้ยง
สหรัฐดี ฮะ
ก็มากู้มาเห็นว่าเอ๊ะดอลลาร์เนี่ยถือครองปลอดภัยที่สุด
ฮะ
ฉะนั้นก็หันมาถือครองดอลลาร์ก่อนแต่ว่าเหตุการณ์พวกนี้ก็เชื่อว่าเป็นชั่วครั้งชั่วคราวสั้นๆหรือนักลงทุนจะเห็นได้ว่าการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยก็จะเป็นช่วงๆนะฮะโดยจะเห็นว่าในช่วงของปลายปีเนี่ย
ครับ
GDP สหรัฐก็ออกมาดี
ครับ
การจ้างงานอะไรออกมาดีหมดฉะนั้นก็เลยทำให้เอื้อต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา
ครับ
พวกนี้ครับก็เลยทำให้นักลงทุนในระดับโลกซึ่งแหล่งของการลงทุนเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง
ครับ
ก็จะมีหุ้นพันธบัตรทองคำสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมัน
เงิน
แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนคราวนี้พออัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นเขาก็มาหาผลประโยชน์จากดอลลาร์ก็ขายทิ้งอย่างอื่นซะ
ฮะ
ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยทำให้ทองคำกับน้ำมันเนี่ยเดี้ยงตามกัน
มี ถ้าฟังอย่างนี้ก็คือจากนี้ไปดูดอลลาร์เป็นหลัก
ใช่ครับ
แล้วดูว่าใครจะพูดอะไรเรื่องเศรษฐกิจโลก
ใช่ครับ
และจะไปมีผลกับดอลลาร์
ตอนนี้ถ้าบอกว่า
ถ้าทำให้ดอลลาร์แข็งปุ๊บทองลงอีก
ทองลงอีก
ถ้าทำให้ดอลลาร์เริ่มมีปัญหาปุ๊บ
ทองขึ้นเลย
ทองขึ้น เศรษฐกิจสหรัฐดูท่าว่าจะมีปัญหาหน่อยทองขึ้น
ใช่ครับ
อิงกับเศรษฐกิจสหรัฐพูดง่ายๆชาวโลกยุโรปเขาเดี้ยงสหรัฐดี
ใช่ครับ ใช่
คือมองรวมๆไม่ได้แล้วต้องแยกอย่างนี้
จะมองเป็นภาพรวมแล้วก็
คือเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันใหญ่
มองเทียบเพราะว่าการซื้อขายทองคำเนี่ยมันใช้เงิน US ดอลลาร์ซื้อ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกิดความไม่มั่นใจต่อค่าเงินดอลลาร์ว่าค่าเงินดอลลาร์จะอ่อนลงเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเกิดหนี้เสียเยอะเมื่อปี
ครับ
08 คนก็จะหันมาถือครองยูโรกับทองคำ ฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นเรื่องของอยู่ในฝั่งตรงข้ามเลย
ตรุษจีนไม่ช่วยเหรอชาวโลกที่เป็นคนเชื้อสายจีนเยอะนะฮะ
ชาวเอเชียซื้อ
ถูกไหมฮะในสหรัฐก็มีคนจีนทั่วโลกมีคนจีน
ครับ ครับ
คนจีนเนี่ยถือว่าทองเนี่ยช่วงตรุษจีนต้องใช้เยอะไม่ช่วยเหรอไม่มีกำลังเข้าไปดึงราคาขึ้นมาเหรอ
ใช่ครับ คราวนี้เป็นอย่างนี้ฮะคุณสรยุทธ์เรื่องของการขึ้นตาม seasonal หรือตามภาวะเทศกาลเนี่ยเป็นการซื้อทางด้าน physical แต่เมื่อกี้เราเรียนกันแล้วว่าเรื่อง
คือซื้อจริง
ซื้อเพื่อส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประดับ เป็นของขวัญให้เขาแล้วก็ซื้อตามเทศกาลแต่ว่า
แต่ที่กำลังพูดคือเก็งกำไร
สิ่งที่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของ investment เป็นเรื่องของทั้งการลงทุนและการเก็งกำไร
ฮะ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการป้องกันความเสี่ยงเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากลยุทธ์ทางการคิดเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปจะเห็นว่าทองคำในช่วง 2-3 ปีเนี่ยแกว่งตัวอย่างมากมันไม่นิ่งเลยไม่เหมือน10
ครับ ฮะ
ปีก่อนไม่มีใครไปยุ่งกับมันก็ราคาทรงตัว
ครับไม่หวือหวาอย่างนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้การลงทุนกับการเก็งกำไรเข้าไปกำหนดเกมของราคาทองคำทั่วโลกแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องการซื้อขายตามเทศกาลปกติอีกต่อไปแล้ว
ครับ ฉะนั้นการซื้อตามเทศกาลเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อเป็นเครื่องประดับเป็น fabrication sector มันจะมี2เรื่อง เรื่องของเครื่องประดับส่วนหนึ่งเรื่องของการลงทุนส่วนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเราจะพบว่าปริมาณการซื้อขายเพื่อการลงทุนเนี่ยมีมากกว่าปริมาณการซื้อขายเป็นลักษณะ physical taking
สักกี่เท่า
ประมาณ100 เท่า
ฮะ
100 เท่า
100 เท่า
100 เท่าฮะเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบการซื้อทางด้าน physical bar เขาเรียกว่าซื้อทองคำแท่งเอามาเนี่ยนะครับ
ฮะ
กับการซื้อขาย paper เป็น gold futures เป็นเรื่องของ ETF gold ต่างๆเนี่ย volume ของการซื้อทางด้าน investment sector เนี่ยสูงกว่า physical 100 เท่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการซื้อที่แท้จริงผมเรียกว่าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะซื้อเพื่ออุปโภคบริโภคอย่างนั้นน่ะซื้อเอาไปใช้เป็นของขวัญเป็นเครื่องประดับเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่ในเกมนี้แล้ว
จะบอกว่ามันไม่มีผลเลยก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีผลทางด้านจิตวิทยาด้วยเหมือนกันเพราะว่าในเชิง demand และ supply เนี่ยก็ยังเป็น fundamental ของทองคำ ฉะนั้นมันก็มีผลแต่ว่าถามว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถต่อต้านกับภาวะการขายของ investment sector ได้ นะครับแต่ว่าไม่มีผลเลยไม่ใช่
ฮะตลาดบ้านเราก็เป็นอย่างนั้นแล้วใช่ไหมฮะเหมือนทั่วโลกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเราทันสมัยมาก
เราตามกระแสติดเลย
ไอ้ลงทุนกับเก็งกำไรประมาณ100 เท่าของการซื้อขายที่เป็นทองรูปพรรณ
ครับ ครับ
ช่วงวันศุกร์กับวันนี้ ที่ซื้อขายกันในตลาดบ้านเราเป็นทองแท่งเป็นส่วนใหญ่
ครับ เป็นทองคำแท่งคือถ้าบ้านเราเนี่ยในช่วง2วันนี้ทองคำแท่งเริ่ม ต้องเรียกว่าเข้าสู่ภาวะใกล้เคียงกับ Gold Futures
อืม
Gold Future วันศุกร์ซื้อขายกัน 8,000 คู่สัญญา มูลค่าประมาณ 7,000 กว่าล้าน
ฮะ
ทองคำแท่งซื้อขายกันในวันนั้นจริงๆประมาณสัก 3,000 ล้าน
อืม
3 ตัน
<laughs> 3 ตันที่ว่านี่คือซื้อกระดาษนะฮะ
ซื้อทองจริงซื้อทองจริงแต่ว่าส่งมอบไม่ทัน
ใบจอง อ่า
เพราะตอนนี้เกิดแรงซื้อขึ้นทั่วโลกไม่ใช่แค่ไทยนะครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะจีนอินเดียเนี่ยถล่มซื้อกันถล่มทลายเลยครับ
อืม
ก็เลยทำให้ gold mine เนี่ยหรือ gold reserve ที่มีเนี่ยไม่เพียงพอ
อืม
ตอนนี้สั่งซื้อทองคำจากต่างประเทศ